สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับ World of Tanks นะครับและผม Baronny เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นคันนี้กันเลยครับ IS-7 นะครับรถสุดที่รักของผมเลยสุดที่รักรักมากๆนะครับแต่ไม่ค่อยเล่นเพราะว่า tier สูงเกิน ก่อนที่เราจะไปลงสู่สนามรบกันนะครับผมผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆที่คอยเอ่อ support ผมนะครับคอยกดไลค์นะครับคลิป World of Tanks หรือไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆของผมนะครับผมขอบคุณมากจริงๆฮะก็เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ World of Tanks ต่อๆไปนะครับโอเคปะโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับด่านนี้ก็ต้องเข้าเมืองนะครับ มีถึง tier แปดเลยนะ โอเคนะโอเคมี tier สิบอยู่ประมาณสี่ทีมละ สี่ ห้าคันนะครับ tier สิบ อืม โหเพื่อนไม่ค่อยจะมาทางนี้กันเลยนะ เราดูเชิงไปก่อนแล้วกันนะครับผมไม่อยากไปลึกนะครับเพื่อนไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ ไปลึกนี่ ไม่ไม่น่าจะดีต่อเรานะ ล่อให้เขามาดีกว่าน่าจะโอกว่านะครับ แต่ถ้าเขาโถมกันมาทางนี้นี่ก็น่าจะตายแหละ ทีมเราอยู่กันค่อนข้างกระจัดกระจายนะแต่ก็ต้องรอดูว่าศัตรูเนี่ยเขาไปทางไหนกันนะ ไม่มีใครมาเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยอืม ที สามสิบครับ โอ้โห ที ดี เต็มเลยครับเยอะไปนะ เยอะไปฮะ เดี๋ยวนะ ที อืมโอ้โหผมผมติดอะไรวะเมื่อกี้ เออเขายิงเราไม่เข้านะครับโดนล้อผมยิงเขาไม่โดน เมื่อกี้เท่าที่เห็นเนี่ยมีแทง Destroyer ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสี่ สาม สี่คันอะตรงเนี้ย แต่ ถังคันอื่นๆไม่เห็นนะเอ้า ที สามสิบมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วครับ เฮ้ยเขาจะออกมาไหมเนี่ย ยังไงยังไง กล้าออกปะล่ะ อุ๊ย ซิกเซนนะ เฮ้ยจะออกมาจริงเหรอ หลบครับ ข้างหลังไม่มีเพื่อนนะอุ๊ย IS-7 ก็มาว่ะ เอ้ย ชักไม่ไม่ดีแล้วครับ ยังไง ไม่ออกครับ โอเคทีมเราเก็บได้ตรงนั้นคันหนึ่งนะ ไอ IS-7 โดนยิงครับ เดี๋ยวผมออกไปส่องกันว่า เอ่อ ที สามสิบ นี่เขาหันหน้าไปทางไหนโอ้โหหันมาทางนี้ฮะ อย่าพึ่งเลย อาร์ เอช เอ็ม ฮะอู้ โอเค อาร์ เอช เอ็ม ตาย เหลือ ไอ เอส เจ็ด กับ ที สามสิบ ตรงนี้ครับอุ้ยใครยิงเมื่อกี้ไม่สน อืมโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอส พี จี ถอยแป๊บ โอเคครับ ที สามสิบ ตายละ ไอ เอส เจ็ด ไอ เอส เจ็ด มาครับ อ้าวไม่มาเว้ย มาไหมเอามามา ได้ได้ได้ออกมา ออกมาเออแบบนั้นแหละ น่าโอเคครับผมไม่เข้าฮะเขาเสียเปรียบนะครับเพราะเขาออกมาจากมุมตึกนะครับผมคนป้องกันจะได้เปรียบเฮ้ยตายครับงี้ ยังไม่อยากออกไปเดี๋ยวโดน เอส พี จี ลงนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เขาไม่รู้ว่านายอยู่ตรงนี้ไปได้เลย แต่เรายังไม่อยากออกโอเคน่าจะไม่มีอะไร <laughs> แบบให้เพื่อนไปตายก่อนนะครับ <laughs> ไม่ขนาดนั้นเราก็แค่เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้อยู่ลายนี้ฮะ น่าจะอยู่หลังบ้านนะ ขอดูก่อนนะฮะ แต่ทีมเขาจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวไม่ถึงครึ่งครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่กันตรงนู้นมี เอส พี จี ตรงนี้คันหนึ่ง น่าจะเสร็จเราฮะ นี่ไง อุ้ยใครชนผมโอ้โหเอ้า อืม ไอ้บ้าเอ้ย มีคนมาสะกิดเราเมื่อกี้ แต่เป้าไม่ได้ขยายอะไรนะ แต่คันนี้ฮะอือชนมาสองร้อย แค่สะกิดนะเนี่ยอืม ยังไง อ่ามีคนเก็บก่อนฮะ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม โอเคไม่เป็นไรฮะ มาล่ากันต่อแต่ไม่น่าจะมีอะไรให้ล่าแล้วนะ ทีมเขาคงไม่รอดครับ ฆ่าเขาดีครับ เออตายไปสองครับ โอเค เจอกันตาหน้าฮะ มาครับผม ต่อกันเลยฮะ อันนี้เราก็ต้องอ่าไม่ใช่แคปฐานกลางด้วย เราก็ต้องไปนัวกันบนเขานะครับ ขอแจ้งไว้เลยละกันนะครับตอนช่วงนี้นะผมเอ่อน่าจะ <laughs> น่าจะใกล้เป็นหวัดนะครับก็เลยเสียงจะแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ก็เลยอาจจะไม่มีคลิป World of Tanks ลงสักระยะหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปนี้นะ นะครับก็ แจ้งแจ้งให้รู้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มแบบเจ็บคอนะครับเสียงเริ่มแตกละสเกลเราไม่เจออะไรนะข้างบน เอ่อ ที ห้าสิบเจ็ด มาสองคันครับมี ที สิบ เอส พี จี เป็น backup เฮ้ย ที วี พี เรากำลังพยายามคลานขึ้นไปนะฮะ หรือว่าเขาจะไม่ได้ดันขึ้นมาสายนี้ว่ะ อืมพื้นว่ะ เอ เฮ้ย Leopard วันฮะ Leopard วัน ซุ่มสบายใจเฉิบเลยนะเพื่อน เอาไปหนึ่งนัดครับ ค่าที่ไม่สนใจอะไรเลย ยังไงอะจะออกมายิงผมเหรอ ไม่ใช่ครับ ยิงเพื่อน ว้าว เอส พี จี เอส พี จี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มัน เอส พี จี Auto Load นี่ว่ะ ซ่อม ซ่อมล้อฮะ หนีเลยครับ เอส พี จี Auto Load ผมไม่ซุ่ม เอาคันนี้ก่อน หนึ่ง แล้วก็ โอเค ดันไปเลยฮะ เขาไม่มีใครดันขึ้นมา รีบตลบหลังก่อนที่เพื่อนเราจะยันไม่อยู่นะ เส้นกลางนะครับ อุ้ย ที ห้าเจ็ด ไอ้บ้า ดันเข้าไปเลย จะกลัวอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ผม ผมนำก็ได้มา เราถึกกว่าเราก็ต้องนำนะครับ ไป ตามผมมาทุกคน เดี๋ยวนี้ฮะ อ่ะ เราก็จะตลบหลังลายเส้นกลางได้นะครับ นี่ตรงนี้มี โอ้ ทีร้อยสิบครับ ไม่สน ไม่ ไม่รู้ด้วยว่าเรามาฮะ อืม ไฟลุกครับ อ๋อ มีที่ดับไฟเหรอ ไม่ฮะ เป็นที่ดับแบบกดเองนะครับ ถ้าที่ดับออโต้นี่จะดับเลย โอเค เขาน่าจะรู้แล้วว่าผมมานะครับ เพราะฉะนั้น เฮ้ย ไอ เจ็ด อืม เต็มเต็มฮะ เพื่อนผมมันยิงอะไรกันวะ เฮ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไม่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  เอื้อ อ่า โอ้ ไม่เข้าครับผม That is a law ครับ ไม่ใช่ตัวรถผมนะครับ อีอี ไม่มี damage ครับผม เฮ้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  ออกมาใหม่ดิ อืม เพจบนครับ ไม่ได้ damage แน่นอนแหละ จะดันออกไปเลยดีไหมแทงหนึ่งนัดแล้วให้เพื่อนเรา flank นะครับ ด้านข้าง น่าจะโอนะ เออเดี๋ยวผมติดอะไรวะเนี่ย ออกไปเลยก็ได้ครับ แทงสักนัดหนึ่งอะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เขายิงแล้วครับ เขายิงแล้ว โอเค เฮ้ย อะไรอะตรงนั้น ไม่สนใจละ ผมเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน อืม ไม่น่าจะต้องหรอกมั้ง โอเคครับ ที ห้าเจ็ด เก็บละ มาคันนี้ดีกว่า ไอ เอส เจ็ด IS เจ็ด อืม เต็มหลังครับผม โอ้ ข้างหลัง เอ้ย หลบ หลบ อื้อหือ ทางต้นมาไงวะเนี่ย เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ เขาเก็บ ที ห้าเจ็ด ของผมไปเมื่อกี้ โอเคครับผม เอ่อ สโกด้า เอส พี จี เขาวิ่งไปนู่นละ งั้นเราเอาสโกด้าแล้วกัน มาดักครับ เขาต้องออกมาตรงนี้แน่นอนนะ แน่นอน เอ้า ล้อพังก่อนไอ้บ้า เอ่อ โอเค ออกมา ตายครับผม ไปเก็บหนึ่งละ ถือว่าไม่เสียชาติเกิดนะครับ <laughs> โอเคสองคันสุดท้ายนี่ น่าจะไปเก็บไม่ทันนะครับ คิเล่สิบห้าโอ้คิเล่สิบห้าเลือดยังเต็มอยู่อาจจะเก็บทันก็ได้ ขอสักนัดเถอะ พ่อคุณผมขอนัดนึงโอ้โอเคครับผม จี จี ฮะ มา ต่อกันเลยครับ อ่าด่านนี้เหรอโอเคไม่เป็นไรฮะ อันนี้ tier สิบ ค่อนข้างเยอะนะ แต่จะกลัวอะไรเราคือ IS-7 นะครับ เขาสีต้องกลัวเราใช่ไหม เรามี ที สิบ นะ ข้างหลังมี ที ห้าสิบเจ็ด Heavy ครับ ที สิบ เจออะไรไหมเพื่อน โอเคมี อี ร้อย มาลายนี้ครับผม IS-7 ก็มาอู้หู ที สิบ โดนไปพัน damage เจ้า เฮ้ยเอา ยิงไม่ได้วะ ไม่อยากส่องนานนะเดี๋ยวโดนสวน โอ้ เอส พี จี หรือเปล่า เอส พี จี ฮะ อีบ้าเอ้ยปืนพังเลย จุดนี้ไม่โอวะโดนยิงฟรีนะครับผมต้องซ่อมปืนก่อน IS-7 อี ร้อยสิบ อี ห้า อะไรมันเยอะแยะขนาดนี้โอ้โห อี ร้อยก็มา สามรถถังหนัก เฮ้ย ยิงได้เนี่ย เอา ไอ อี ร้อย เขายิงผมไม่เข้าไม่เข้าสองคันครับ โอเค เอ่อ IS-7 เฮ้ยเฮ้ยได้ฮะ นั่นแหละออกมาเยอะเกินไปนะครับ ลา อี ร้อยสิบ อี สี่ เรามาแล้ว กำลังเราพอๆกันโอ้โห อี ร้อยตายครับ ยังไงฮะยังไง ผมเนี่ยยังไงโอ้โห เอส พี จี ครับผมว่าแล้ว อยู่ตรงนี้มันไม่ดีอ่ะมันมันไม่ดีจริงๆอ่ะ ไม่โอฮะถอยเดียว เป็นจุดตก เอส พี จี นะครับผม ไม่โอกับมันเลยอ่ะผมอยู่หลังกำบังแล้วกัน ไม่ไปอยู่ไกลแล้วเดี๋ยวโดน เอส พี จี ตก อี ร้อยสิบ อี สี่ อื้อ เอส เจ็ด กับบินครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย IS-7 เพจล่างครับไม่ ไม่โดนเลยเหรอโอ้ย ที สิบ บรอฟหัวขาดไปแล้วเพื่อนผม สวยแล้ว โอ้เขาออกมาแล้วครับ อืมไม่เข้าเว้ย หนึ่งพัน damage ครับบล็อกไปหน่อๆเออนั่นแหละ เยี่ยมฮะ อย่ามาดูถูกกรอ IS-7 นะเว้ย เมื่อกี้ผมยิง IS-7 เขาไม่โดนแน่โอ้โห What the fuck ผมต้องออกไปยิงแล้วครับ ไม่งั้นเสียเปรียบแน่ นั่นเพื่อนผมข้างหลังเขาตายไปแล้ว โอ้ยคราวนี้ต้องสู้กับ ที ร้อยสิบ อี ห้า ที่เลือดเต็มนะครับโอ้ไม่เข้าครับ เอ่อรู้ว่าเพลท โอเค กระสุนทองนะครับก็เลยเข้า เออเขาเข้าเหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวเกินไปแล้วเพื่อน คันเดียวก็ยากแล้วครับ โอเค เหมือนเขาใช้กระสุนทองหรือเปล่าเสียงเสียงคุ้นๆสองคันครับตอนนี้ ใจเย็นฮะโอ้ยล้อครับล้อ อ้าไม่เข้าเว้ย ไม่เข้ายังไงยังไง ผมหลบแป๊บ เออ ร้อยสิบ อี ห้ายิงผมอะเออล้อครับ ไงอะ อย่าดูถูกเกราะ IS เจ็ด ผมบอกเลย เออ <laughs> ไม่ได้เว้ย
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ไม่ได้ง่ายๆหรอกเฮ้ยเขายิงโดนซากครับ ขอสักคันแล้วกันงั้นอืม ไงอะอ้าวหันหลังให้ผมแบบนี้ นี่ดูถูกกันใช่ไหมครับนึกว่าจะโดนเก็บง่ายๆใช่ไหมเฮ้ยอย่าหันมาดิ อย่าหันมาอย่าพึ่งอ้ายขอนัดหนึ่งก็ไม่ได้ แต่ต้องบอกเลยฮะว่าอย่าดูถูก IS เจ็ด ครับผมเจอกันตาหน้าฮะ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยฮะ อ่า ด่านนี้เหรอแคปฐานกลางด้วย ไม่ชอบเลยว่ะ เอส พี จี สองคันนะครับ ทีมเรามีคันเดียวเออให้ตายเถอะ อืมผมว่าผม ไม่ไปทางปกติแล้วกันผมเข้าตรงหมู่บ้านนี้แล้วกันนะครับ เผื่อจะมีอะไรแปลกใหม่ โอเคสเกลฮะ ตานี้ก็น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะครับผมผมค่อนข้างเจ็บคอแล้วตอนนี้ โอ้โหโดนแคปแล้วครับ จ้าจ้ากำลังไปใจเย็นเขาไม่แคปเร็วขนาดนั้นหรอก ผมไม่ค่อยอยากโดน เอส พี จี ไงก็เลย นะครับขอความช่วยเหลือหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำไม เขาไปป่ากันวะ What เอา อยู่ดีก็โดนด่านูบซะงั้น <laughs> โดนด่านูบครับ ไอ เอส สี่ ด่าผมว่ะนูบเฉย โอเคฮะไม่เป็นไร ไม่โกรธฮะอืมโซนนี้น่าจะไม่มีนะงั้นผมเข้าด้านข้างเลยแล้วกันครับ เอส พี ไอ ซี ระวังเด้อ มาแล้ว เอ่อรถถังเบาคันนี้อืม เขายิงผมไม่เข้าอะแน่นอน มาเอาจะชนเหรอ แรมมิ่งนะอิสอ่าหลบครับ เฮ้ยโอ้โหป้อมหันไม่ทันช่างมันปล่อยมันไปฮะ ขอคันนี้ดีกว่า อืม อี ห้าสิบ เอ็ม ครับ มาผมมาละ ไอ เอส สี่ เข้าเลยเออนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยจะบวกปะ อืม หายฮะ โอเคตอนนี้เรายึดคืนนะครับจุดแคป เฮ้ย ไอ้รถถังเบานายจะเอาเหรอ อุ้ย ไอ เอส สี่ หลบดีๆเพื่อน เฮ้ย ไอ้รถถังเบา เฮ้ย มองหน้า ผมยิงไม่ได้ฮะ เฮ้ย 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 หรือได้ อืม เอาโดน เยี่ยม โอเค ตอนนี้เรามาระวังด้านนี้ดีกว่า มีโลฟนะครับ แล้วใครอีกอะ เฮ้ย นู่น แบทแชทครับ แต่จะตายแล้ว ยิงมัน เอส สี่ เอาไม่โดนนะ อืม ทางนู้นนะ ว่าเฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะ อ่า หายไปก่อนครับ โอ้ย อุ๊ย ออบเจกต์ เราโดนยิง จากข้างหลัง เอ่อ จะออกมายิงไหม อุ๊ย อะไร เอส พี จี ลงฮะ อู้ ยักษ์แพนเซอร์ อี ร้อยก็มา เอ่อ ออบเจกต์ อุ้ย เขายิงผมไม่เข้าครับ อืม โอ้โห ไม่เข้าเหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยว แพตตอน แพตตอน มายังไงล่ะจ๊ะ เข้ามาแบบนี้ โอ้โห เอส พี จี ลงครับ เอส พี เฮ้ย เอส พี จี เขานี่ว่ะ <laughs> เสร็จ เอส พี จี เขาลงทีมตัวเองครับ เกือบตาย แพตตอนเกือบตายฮะ ด้วย เอส ยู นะครับ โอเคเลยอย่างนี้ มา เก็บโลฟแล้วกัน อ่า ไม่เป็นไรเว้ย โอ้ย แย่แล้ว เขาเยอะมากฮะ ไอตัวปัญหานี่คือยักษ์แพนเซอร์ อี ร้อยนะครับ ตรงนี้ ไอ เอส สี่ ที่พึ่งผมก็ตายไปแล้ว ตอนนี้ต้องพึ่งตัวเองฮะ มีเพื่อนอีกสองสามคันนะครับ อยู่ข้างหลัง อ่า อ่า เอส พี จี ลงรัวๆเลยเว้ย ต้องพึ่ง เอส พี จี ด้วยแหละ เฮ้ย โอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี ซี ก็มาอีกเหรอ ไม่เอาแล้ว แค่นี้พอแล้ว เฮ้ย เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี ซี ครับ เอา เอาโลฟแทนละกัน ว้าว รางกระสุนครับ ที่ผมต้องโหลดทองไว้เนี่ย เพราะว่า เอ่อ ต้องเนี่ยรอบวกกับยักษ์แพนเซอร์ อี ร้อยนะครับ อุ้ยข้างหลังอะไรวะเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ บ้า ต้องตายแล้วล่ะ อืม อ้า ซากครับ เออ ไม่เข้า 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 ไม่เข้าเว้ย เอส ยู ก็ยิงอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ยักษ์อย่า ขอเหอะ แบทแชทยิงผมไม่เข้าฮะ เฮ้ย ยักษ์แพนเซอร์เขาไม่สนใจครับ อืม อุ้ย เขาไปยิงเพื่อนผมดอกละพันเลยอะ เดี๋ยว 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 เออ แบบแชทนี่มันน่ารำคาญเหลือเกิน เอาเอ่อเพจล่างครับอืมเอาเพื่อนผมตายไฟไหม้ โอ้เยี่ยม จี จี ฮะ ผมไม่น่ารอดแล้วล่ะนัดนี้น่าจะ นั่นแหละฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปการเล่น IS-7 ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะและติดตามกันได้ใน World of Tanks คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปเล่นถังอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้บารอนนี่และ IS-7 ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บายครับ